รีวิวล่าเถียวขนมเผ็ดสุดฮิตจากประเทศจีน พอบอกเผ็ดๆเนี่ยไม่ได้เลยนะพี่ซันเนี่ยจะต้องหามากินให้ได้ แล้วซองนึงอ่ะราคามันไม่แพงด้วยซองละสิบบาทเองนะครับมันจะมีหลายแบบนี่มันจะมีแบบนี้อ่ามันจะเป็นเหมือน แผ่นเต้าหู้อ่ะแล้วมันก็จะมีที่เป็นเส้นๆหลอดๆนะครับ อ่าแล้วมันก็จะมีนี่ม้วนๆกลมๆ อ่าแล้วก็จะมีเป็นแผ่นๆเหมือนปลาเส้นเนี่ย แล้วก็เป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ แบบเป็นเส้นเล็กๆฝอยๆ พี่ซันคิดว่าทุกอันอ่ะมันน่าจะเหมือนกันหมดเลยรสชาติคิดอย่างนั้นนะแต่ว่ามันทำรูปลักษณ์ออกมาต่างกันนะครับมีคนขอให้รีวิวนะบอกว่าอันเนี้ยฮิตมากบอกเนี่ยรีวิวล่าเถียวหน่อยค่ะเด็กกินจนเป็นโรคไตอยู่แล้วฮะมันเค็มขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ของจากจีนนี่ไม่ค่อยน่าไว้ใจเหมือนกันล่าเถียวมันแปลว่าอะไรวะเรามาเรียนภาษาจีนกันนะครับกับพี่ซันซึ่งไม่รู้ภาษาจีนเลยล่าคำนี้แปลว่าเผ็ดอ่าเหมือนหม่าล่าแบบนั้นนะครับเถียวเนี่ยอ่าที่พี่ซันไปค้นมามันแปลว่าเส้นเถียวเถียวเถียวไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะล่าเถียวก็คือเส้นเผ็ดนะง่ายๆอย่างนี้เลยนะภาษาจีนมันก็ง่ายๆตรงตัวแบบนี้นะครับลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้ตรงนี้คลิปวิดีโอตรงคำอธิบายประกอบคลิกเดียวถึงสินค้าจาก Lazada นะครับอันนี้พี่สั่งจาก Lazada มาห้าห่อนะครับ ราคามันไม่แพงนะห่อหนึ่งอ่ะเก้าบาทสิบบาทเองนะเนี่ยเออเรามากินกันเลยดีกว่านะแล้วมันใส่อะไรให้กูกินมั่งวะเนี่ยเออไม่มีบอกอะไรเลยถึงบอกไปก็อ่านไม่ออกอยู่ดีนะครับ อ้า กินแบบแรงมากนะครับ กินกินเหมือนไอ้ไอ้นั่นเลยอ่ะ ไอ้บะหมี่เผ็ดหม่าล่าแบบนั้นเลยอืม เหนียวเหนียวหนึบหนึบ มีรสเค็มจริงๆด้วยคุณผู้ชม เหมือนที่คุณผู้ชมนี่เข้ามาขอให้พี่ซันรีวิว ล่าเถียวใครเคยกินบ้าง มันฮิตมาก ขอบอกว่ามันฮิตมาก รสชาติมันดีกว่าตัวบะหมี่เผ็ดนะ มันมีรสเผ็ดซ่านแล้วก็ชาลิ้นแต่ตัวบะหมี่อ่ะพี่ซันไม่ชอบเวลามันเป็นน้ำน้ำแต่พอมันเป็นแห้งๆแบบนี้โอเค อ่า สไปซี่ไอ้ห่าเอ้ยมันเขียน ว่าใส่อะไรมาแหละแต่พี่ซันอ่านไม่ได้นะครับ อ่า โดยไดโซเดียมกัวไนเลตอ่ามีแล้ว นะครับ คือคือใส่ผงชูรสแหละนะมีมีผงปรุงรสรู้ไว้อย่างหนึ่งนะครับวัตถุกันเสียใส่หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะอันนี้พี่ซัน ขอโทษจริงๆนะครับเพราะภาษาจีนเนี่ยพี่ซันไม่สันทัดกรณีนะได้แต่ญี่ปุ่นนะปกติรีวิวขนมญี่ปุ่นนะเพิ่งจะรีวิวขนมจีนเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับ ลองเป็นแบบแผ่นๆดูบ้างนะ อ่าเนี่ยมันจะมีแบบแผ่นแบบ เดี๋ยวพี่ซันจะใส่แล้วแกะให้ดูทุกแบบเลยนะครับอ่านี่คุณผู้ชมเอามาจัดจานแล้วเฮ้ยมันก็สวยดีเหมือนกันนะพอมันมาอยู่รวมกันหลายๆรูปแบบนะครับ พี่ซันคิดว่ารสชาติมันน่าจะเหมือนกันหมดนั่นแหละอืมมันจะมีแบบแผ่นแบบหยักแบบฝอยแบบเส้นนะ อ่าเนี่ยมันจะมีแบบเส้นฝอยๆ เดี๋ยวพี่ซันจะลองชิมดูนะครับเพราะว่างานเนี้ยเรา ไม่สันทัดกรณีเรื่องภาษาที่มันเขียนมาในส่วนประกอบนะอืมเดี๋ยวจะลองไอ้แบบอย่างนี้ก่อน ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนี่แม่งโคตรเหนียวนะ คุณผู้ชมดูดิเออเออ นี่มึงเอายางรถยนต์มาให้กูกินหรือไงวะฮะมึงซื้อยางพาราจากภาคใต้บ้านกูแล้วมึงก็ไปทำขนมส่งมาให้กูกินใช่ไหมโดนจีนเล่นน้องไงเออ ใครฟันคุดอยู่นะแนะนำนะฮะไอตัวแท่งๆตัวนี้นะ ใช้ถอนฟันได้ไม่ต้องไปรอคิวนะหมอฟันนะครับ ที่คลินิกนะอันนี้ที่ไว้นะฮะดึงอย่างงี้นะไม่ไม่ฟันก็เหงือกอะสักอย่างหนึ่งอะมันจะต้องดูดติดขนมนี้ไปไอ้เชี่ยมึงจะเหนียวอะไรนักหนาเออ ตัวนี้ เส้นเส้น แผ่นแผ่น เค็ม เค็ม เทียมแม่งน่าจะแถมเครื่องฟอกไตแบบ ซื้อสิบแถมหนึ่งซื้อร้อยถุงชิงโชคลุ้นเครื่องฟอกไตฟรีอะไรแบบนี้นะครับให้เอาไปฟอกไตที่บ้าน <laughs> ไปเชื่อเค็มที่ผายโซเดียมเยอะจริงๆขนมมันแม่งโคตรอันตราย อืม เหนียวมากเลยอันนี้ มันเด้งสู้ฟัน กินแล้วมันก็มันๆดีจุดเด่นของผลิตภัณฑ์เนี้ยคือความเผ็ด แล้วก็ รูปลักษณ์นะการดีไซน์ออกแบบและที่สำคัญที่สุดคือราคา ตอนแรกที่พี่ซันเข้าไปหาใน Lazada สันนิษฐานว่ามันน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทแต่พอเห็นราคาแล้วค่อนข้างตกใจนะครับ ซองละสิบบาทเอง อืม มันเป็นขนมอะ เรียกว่าขนมได้ไหมอะ มีรสหวานอยู่นะ รสสัมผัสของมันคือความหนึบหนึบ อย่างที่คิดไว้จริงๆคือ ทุกรสทุกแบบ นะรสชาติเดียวกันหมดเลย แต่รสสัมผัสต่างกันอย่างไอ้ที่เป็นแท่งๆเนี่ย โคตรเหนียว กินแล้วแบบเด้งสู้ฟันมาก ไอ้ที่เป็นฝอยๆเนี่ย ก็เคี้ยวง่ายสุดนะฮะคือตามสภาพนั้นเลยอ่ะกินไปกินมากูจะปวดท้องไหมวะเนี่ยหวานหวานเค็มเค็มเผ็ดเผ็ดนะฮะ มีสามรสหวานเค็มเผ็ด รสที่เด่นที่สุดคือเค็ม นะ รสเผ็ดแล้วก็รสหวานอ่อนสุดนะครับรสเผ็ดเนี่ยกลับสู้รสเค็มไม่ได้ แล้วก็กินแบบหม่าล่านะฮะ ลองนี่อันนี้แท่งใหญ่ อืม อือหือ รสสัมผัสคือความเหนียวหนึบนะฮะ มาฟังคะแนนกัน ล่าเถียว snack จากเสฉวนประเทศจีนนะครับเป็น snack ยอดฮิตเขาว่าอย่างนั้นนะ กินนะครับ แปดจุดห้า ถ้าใครชอบแบบหม่าล่านะครับอืมกลิ่นหอมจะลุงจิตเลยคือได้กลิ่นเนี่ยเหมือนเราไปเที่ยวประเทศจีนเลย อืมเหมือนเราเดินอยู่แบบเทือกเขาหัวซานแล้วข้างล่างมีโรงเตี๊ยมนะแล้วมีจอมยุทธพร้อมที่จะโชว์กำลังภายในเหาะเหินเดินอากาศวิชาตัวเบา ถ้ามีเหล้าสักกึ๊บเหล้าเหมาไถนะกินนี่เป็นกับแก้มจะดีมากพูดแล้วเปรี้ยวปาก พี่ซันเลิกดื่มเหล้ามานานแล้วนะครับให้ทุกคนรู้อืม รสชาติเนี่ย พี่ซันให้แปด เอาจริงๆเนี่ยถ้ามันสลับกันระหว่างรสเค็มกับรสเผ็ดเนี่ยจะดีมากก็คือว่าเอาเอาเผ็ดมาไว้หน้าสุดไหนๆมันก็ชื่อล่าเถียวละ อืม มัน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 น่าจะชื่อเค็มเถียวมากกว่าเพราะว่าเค็มมันเค็มมันเค็มนำอ่ะ <laughs> นะพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาว่าเค็มภาษาจีนว่ายังไงนะสายจีนช่วยพี่หน่อยเถอะคนดูพี่สายจีนเยอะนะ รสสัมผัสพี่ซันชอบพี่ซันให้เก้าเลย รสสัมผัสกับน่าสนใจสุดนะฮะ อ่าแล้วรสสัมผัสเนี่ยมันแปรผันตามรูปลักษณ์ของมันที่มันออกแบบไว้แต่ละซองนะอ่ะพี่ซันซื้อมาแบบห้าซองค้ากันเนาะ ร้านที่พี่ซันวางลิงก์ไว้ข้างล่างเนี่ยอืม เฮ้ยไอตัวฝอยๆนี่กินแล้วรู้สึกว่ามันหวานกว่าอันอื่นนะฮะ รสสัมผัสพี่ซันให้เก้านะโอเค ก็ถ้าใครสนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะลองนะ พี่ซันก็รีวิวมาให้ดูแล้วนะครับก็เป็นทางเลือกนะใช้ช่วยในการตัดสินใจได้แต่ว่ามีคำแนะนำว่า แถวนี้มีน้ำไหมวะ ฮะ เปลืองน้ำแน่นอนคุณผู้ชม เพราะรสมันเค็มมากนะฮะ ไม่แปลกใจเลยที่ ผู้ชมที่แนะนำมาให้รีวิวเนี่ยบอกว่าจะกินกันจนโรคไตจะถามหาอยู่แล้วนะครับ ไอชิบหายเอ้ยมึงใส่เกลืออะไรนักหนาวะประเทศมึงนี่รวยเกลือกันนักหรือยังไง เกลือมันราคาถูกขนาดนั้น นี่ดีนะพี่ซัน อ่านไม่ได้นะครับส่วนผสมของมันถ้าอ่านได้พี่ซันอาจจะไม่กินก็ได้นะครับคือสยดสยองอะไรว่าอย่างนั้นเถอะ ก็แนะนำว่ากินกันหลายๆคนนะแล้วก็ดื่มน้ำมากๆนะครับออกกำลังกายด้วยนะก็จะช่วยให้ร่างกายขับโซเดียมได้นะครับอ่า จบไปสำหรับล่าเถียวนะครับ เป็น snack ยอดฮิตนะเขาว่าอย่างนั้นนะครับอของประเทศจีนนะที่เข้ามาตีตลาดบ้านเรานะเราก็รู้ทันไว้ก่อนนะครับเราจะได้รู้ได้ว่าเราจะต้องกินมันอย่างไรนะให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็อร่อยด้วยนะเพราะกับคลิปรีวิวโดนใจไม่รับโฆษณาอย่างนี้นะครับในช่อง YouTube ของพี่ salvia the Magician นะครับ พี่ซันวางลิงก์ตรงนี้ไว้นะครับแล้วก็ ลิงก์สั่งซื้ออยู่คำอธิบายประกอบที่เดิมนะครับคลิกเดียวถึงสินค้าจาก Lazada และ Shopee นะครับดูย้อนหลังได้ตรงนี้นะสำหรับผู้ชมในดู YouTube นะครับ พี่ซันรวบรวมเป็น playlist ไปให้แล้วแล้วพบกันครั้งหน้ากับพี่ซันเว the Magician รีวิวโดนใจไม่โฆษณา until next time.